มาค่ะ ได้กินกับมาเด้อค่ะเด้อ ซอยจุ อืม ขอโทษขออภัยผู้บ่ผู้บ่กิน เนื้อกินดิบเด้อค่ะเด้อ อืม ผ้าขี้ริ้ว เอาพันเนาะพี่น้องเนาะ ผ้าขี้ริ้วพันตับ ผ้าขี้ริ้วนี่สะดุ้ง สะดุ้งเลยเด้อค่ะ สะดุ้งอัน หนึ่งวิ <laughs> หม้อแม่นาคพี่น้อง หม้อแม่นาค อืม แซ่บ อืม ใบกะเพรา อืม ค่ะ อืม กระเทียม กระเทียมนี่กัดลิ้นดีเป็นตะนายเลยค่ะ อืม น้ำจิ้มรสเด็ด อืม